วันนี้จะพาดูไม้เถาดอกสวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกหนึ่งอย่างนะครับ คุณผู้ชมเคยเห็นกันบ้างไหมครับ ลักษณะดอกแบบนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ไปเลาะป่าอยู่ริมน้ำไปเจอต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ เป็นไม้เถา มีดอกสวยแปลกตานะครับ น่าจะนำมาทำเป็นไม้ประดับหรือไม้ซุ้มได้ดีนะครับ ก็เลยถ่ายมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ต้นที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่เรียกว่าผักบุ้งช้าง หรือต้นกระดึงช้างนะครับ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับครับ เพราะว่ามีดอกที่สวยเป็นเอกลักษณ์นะครับ เรามารู้จักกับต้นกระดึงช้างกันก่อนนะครับ กระดึงช้างหรือผักบุ้งช้าง ลักษณะใบจะเป็นรูปหัวใจนะครับ ปลายใบแหลม ใบจะมีสีเขียว ส่วนท้องใบจะมีสีอ่อนกว่าหลังใบนะครับ ลักษณะเด่นนะครับ ก็คือดอกนะ ดอกออกเป็นลักษณะคล้ายๆรูประฆังคว่ำนะครับกลีบดอกเป็นลักษณะปากแตนะครับ ดอกจะออกเป็นช่อที่บริเวณซอกใบนะครับ กลีบดอกจะเป็นลักษณะเป็นลักษณะปากแตนะครับ ปลายจะแผ่ออกนะครับ จะมีหยักตื้นๆนะครับ มีสีขาวนะครับ แกมม่วงนะ เป็นลักษณะคล้ายๆรูประฆังคว่ำนะครับ ส่วนของผลนะครับ จะคล้ายจะคล้ายผลของผักบุ้งนะครับ รูปทรงเดียวกันเลยนะครับ ผลสดจะมีลักษณะทรงกลมนะครับ เปลือกสีขาว พอแก่ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ข้างในจะมีเม็ดสีน้ำตาลกลมๆนะครับ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด นิยมนำไปปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ สวยงามนะครับ ใครเห็นก็ลองเอาไปปลูกดูนะครับ ส่วนตัวนี้นี่สรรพคุณยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับ เพราะว่าหมอยาข้างบ้านเองก็ยังไม่เคยใช้พืชชนิดนี้นะครับ ผักบุ้งช้างนะครับ จะเป็นไม้เถาที่พันไปกับไม้อื่นนะครับ ถ้าเราเด็ดส่วนใบหรือส่วนยอดเขาออกมานะครับ จะมีน้ำยางสีขาวไหลออกมาเหมือนผักบุ้งเลยนะครับ วันนี้พามาดูไม้ประดับนะครับ ไม่เน้นเรื่องสรรพคุณนะครับ เพราะว่าเห็นดอกแล้วก็รูปทรงที่สวยงามนะครับ ก็เลยถ่ายมาฝากคุณผู้ชมกัน ใครเคยนำไปใช้หรือรู้จักสรรพคุณสมุนไพรชนิดนี้ก็ทักทายพูดคุยมาใต้คลิปได้นะครับนะแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับนะถ่ายดอกไม้มาฝากกันซะมากกว่านะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปสมุนไพรอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ